สวัสดีครับ พบกับเราอีกแล้วครับกับช่องพังทองเงินช้างไทยนะครับวันนี้พา พาทองเงินมาเดินออกกำลังกายนะครับเดินออกกำลังกายตอนเช้าๆนะครับ เดินเที่ยวในศูนย์โค้ดนะครับนี่ครับจะเดินไป ชมวิวนะครับ เดินเร็วมากเลยครับป่าทองเงิน เดินออกกำลังกายนะครับตอนเช้าๆนะครับต้องเดินออกกำลังกายทุกวันนะครับ นี่ครับจะ ข้างหน้าจะเป็นพระพิฆเนศนะครับและก็หอคอยนะครับ ป่าทองเงินไปแล้วนะครับดิ่งไปแล้ว ค่อยๆหน่อยลูก เดินเร็วมากเลยนะครับ โอ้สงสัยจะจะเอทองลักกี้นะครับนี่ครับ เออ จุโยนแน่โยนแน่มาทางนี้ โอ้เห็นลักกี้ครับรีบเลยนะครับ ต้อง ลักกี้อยู่ฝั่งนู้นนะครับ รีบจวดเลย เดินไปฝั่งนี้ก็ได้ลูกลูกเดินฝั่ง เดี๋ยวจะ เห็นลักกี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวล้างแป๊บหนึง เป็นลานแสดงนะครับลานแสดงเก่านะครับ ลานแสดงใหม่นะครับไม่เก่าแต่ใหม่ครับแต่ไม่ได้มาแสดงนะครับจะ เอาไว้จัดงานนะครับตรงนี้ครับ เอาไว้จัดงานนะครับงานเวลามีงาน ใหญ่ๆนะครับ เอา ไว้จัดงานนะครับตรงนี้ครับ ไว้จะทำเป็นที่ แสดงนะครับ เมื่อกี้เห็นลักกี้อยู่ฝั่งนู้นนะครับ เห็นลักกี้อยู่ฝั่งนู้นนะครับต้องรีบเดินมาเลยนะครับ โอ้ลักกี้อยู่ฝั่งนู้นสายเดิน ต้องรีบ ย่องเลยนะครับ ย่องเริ่มถี่เลยนะครับเมื่อกี้ครับ ถ้าเจอกันก็จะร้องนะครับจะร้อง วิ่งไปหากันนะครับ กลัว ช้างอื่นจะตกใจนะครับกลัวช้างอื่นจะตกใจแล้วก็จะ ตื่นนะครับก็เลยไม่ ไม่ให้ไปหากันนะครับเดี๋ยวจะ เนี่ยตอนนี้ก็ให้พวกควานล้างก่อนนะครับ ดูขี้ไคลก่อนนะครับ ตรงนี้จะ เป็นที่จัดงานนะครับจัดงานเวลามีงาน ใหญ่ๆนะครับมี ผู้หลักผู้ใหญ่มานะครับเราก็จะไปจัดงานตรงนี้ครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ ต้องมาอาบน้ำนะครับมาอาบให้ ทองเงินทุกวันนะครับ เพราะว่าตรงนี้จะน้ำจะไหลแรงนะครับ เราก็อาศัยน้ำใน ศูนย์คดนะครับเพราะว่าน้ำจะไหลแรงมากๆเลยนะครับ ว่าจะไปหาควานเขียวนะครับพอดี ลักกี้อยู่ อยู่อยู่ด้วยนะครับก็เลยไม่ไม่ได้ไปนะครับเพราะว่า กลัวน้องจะร้องนะครับ ปิดน้ำให้ ไปแล้วนะครับสงสัยจะได้กินลักกี้นะครับ กลับไปเลยลูก กลับไปเลย ได้กินลักกี้นะครับจะเดิน เร็วมากๆเลยนะครับทองเงินนะครับเพราะว่า รู้นะครับว่าลักกี้อยู่แถวนี้นะครับ เขาจะอาศัยดมกลิ่นนะครับดมกลิ่น เอาจะเดินนู่นนะครับอยากจะไปหาแต่ลักกี้เลย วันนี้ลูกกลับเลย ลักกี้จะอยู่ฝั่งโน้นนะครับเมื่อกี้นะครับอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ดมแล้ว กลับเลยลูก ตรงนี้ก็จะเป็นที่ขึ้นช้างนะครับตรงนี้ครับจะเป็นที่ขึ้นช้างนะครับในศูนย์คดนะครับเราจะมาขึ้นช้างตรงนี้ครับ สวยงามมากจะเดินเลาะแถวนี้นะครับ เดินเลาะอยู่ใน นี้นะครับ ไปแล้วนะครับไม่คอยเลยนะครับนู่นเขาไปแล้ว จะสวยงามมากๆเลยนะครับ ก็ขอฝาก พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องพังทองเงินและน้องไอด้าด้วยนะครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ